สวัสดีครับอยู่กับเราบางคล้า แอร์ซอฟต์นะครับวันนี้มารีวิวเจ้าตัว Classic Gun Glock 19 CO2 นะครับผมอุ้ยเตะขากล้องแล้วนะครับแม่ นะครับตัวนี้มาในสภาพที่ใหม่มากนะครับเป็นมือสองนะครับผมก็มาสภาพที่ใหม่ ใหม่แบบโคตรใหม่นะครับ ให้ดูภายในนะครับว่าใหม่จริง นะครับ ตัวช่องใส่แก๊สนี่คือยังใสอยู่เลยนะครับลูกค้าเก่าบอกว่ายิงไปแค่หลอดเดียวเท่านั้น นะครับผม สภาพนี้คุ้มค่ามากสำหรับท่านใดที่ได้ไปต่อจากนี้ เล่นต่อจากนี้นะครับโอเคมาอันนี้มาพร้อมกับตัวปืนกล่องเดิมนะครับคู่มือยังอยู่ครบ ใหม่ก็นี้ก็มือหนึ่งแล้วครับอันนี้แมกกาซีนเขานะครับ มา ทดสอบยิงกันขอโทษมาใส่แก๊สใส่ลูกกันก่อนนะครับเนื่องจากเป็น CO2 ผมต้องใส่แก๊สกับลูกตรงนี้ให้พวกท่านเห็นว่ามันใส่ยังไงนะครับ แก๊สที่ผมใช้ทดสอบเนี่ยเป็น ของเจ้าตัว แอมท็อป นะครับ CO2 นะ โอเควิธีการอัดแก๊สนะครับเปิดท้ายแบบนี้ แล้วจะมีหกเหลี่ยมให้ นะครับ แบบนี้ นะแล้วเราก็ วางหลอดปุ๊บ ให้มันนอนแบบนี้นะครับเสมอเลยนะครับแล้วเราก็ดึงลงไอ้ตัวเนี้ยมันสามารถพับเก็บนะครับเวลาเราจะใช้เราก็ดึงลงมาแบบนี้ แล้วเราก็ขันปุ๊บ ขันเหมือนตัววินกันครับให้มันตึงๆมือ พอตึงมือแล้วนะครับเนี่ยตึงแล้วนะครับเราก็บิดเร็วๆ1 2 3ปุ๊บ แบบนี้นะครับปุ๊บให้แน่นเลยนะครับอย่าให้แน่นเกินไปนะครับเพราะถ้าเกิดเราแน่นเกินไปเนี่ย เวลาเราบิดไอ้หัวกระป๋องแก๊สอะ หลอดแก๊สเนี่ยมันจะแข็งกว่าโอลิงนะครับถ้าเราใส่อัดเป็นแน่นๆเกินไปนะมันจะมีปัญหาได้นะครับเราใส่แก๊สแล้วเราก็ปิดลงแบบนี้ให้กดลงข้างหน้าลงก่อนแล้วดันหลังลงไปนะครับแบบนี้โอเคไหม นะครับ แล้วลูกวิธีการใส่นะครับ มันจะมีตัวล็อกให้เราก็ดึงลงมาให้มันล็อก ปึ๊บแบบนี้แล้วเราก็ใส่ลูก เอามือดันไว้นิดนึงนะครับกันมันดีดออกถ้าเกิดดีดออกบ่อยๆเจ้าตัวเนี้ยหมุดมันชอบอ้านะครับหมุดมันชอบอ้าซึ่งอันตรายมาก นะครับ เพราะว่า จริงๆมันก็พอซ่อมได้นะครับ แต่มันเป็นวิธีการซ่อมที่ไม่ อาจจะไม่ได้ใช้ได้นานแต่มันก็พอได้นอกจากท่านซื้อแม็กใหม่ นะครับแล้วก็ใส่ลูกไม่ควรใส่จนถึงช่องนี้นะครับใส่แค่ ให้มันเกือบถึงแล้วกันเนาะเนี่ยก็จะเห็นประมาณเนี้ย นะครับแล้วเราก็ค่อยๆปล่อย นะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นแค่ตัวบีบบีบปล่อยบีบปล่อยแค่นั้นเองนะครับผมต้องค่อยๆปล่อยนะอย่าปล่อยแรงนะครับเพราะมันพุ่งออกปุ๊บไอ้ตัวนี้มันจะอ้าได้นะครับโอเคเราก็เรียบร้อยแล้วเราก็ใส่เข้าไปปุ๊บแค่นี้เองแล้วก็ยิงได้เลยไม่ต้องขึ้นสไลด์นะครับเนื่องจากมันเป็นตัว non blowback หรือมี blowback นะครับ โอเคไหม ต่อไปเป็นการทดสอบยิงกันนะครับ
โอเคครับมาถึงเวลาทดสอบยิงเจ้าตัว Classic Gun CO2 กันแล้วนะครับผมสภาพใหม่เยี่ยมครับ
ขอให้ดูรีวิวเห็นไหมมันใหม่จริงๆนะ เป็นเสียงนะ นิดหนึ่งนิดหนึ่งนะ โอเคเรามาทดสอบยิงกับวัดความแรงกันนะครับ502 535 531โอเค ไม่ติดนะครับนัดเมื่อกี้ ก็ทดสอบยิงติดไปประมาณ3นัดไม่ใช่ประมาณจำนวน3นัด นะครับนัดแรก531นัดที่2 509นัดที่3ไม่ใช่นัดแรก502นัดที่2 339นัดที่3 531นะครับความแรงของแก๊ส CO2 ก็ถือว่าแรงนะตัวนี้แรงนะครับ ด้วยความที่เป็น CO2 จ่ายแก๊สตรงโดยใช้ท่อตรงเลยไม่เหมือนเจ้าตัวลูกโม่ลูกโม่จะใช้ท่อแก๊สเป็นปลอกนะครับความแรงมันเลยอาจจะไม่ถึงมีการลมมันจะออกซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับแต่ตัวนี้คือมันยิงตรงเลยมันเลยความแรงอาจจะมากกว่ากันเล็กน้อยนะครับโอเคมากดให้หมดแม็กเลยนะครับ หมดแล้วนะครับด้วยความเป็น CO2 ไม่มี blowback มันเลยสไลด์ไม่ค้างแบบนี้นะครับผมแล้วก็หลังจากเล่นเสร็จแล้วเจ้าตัวนี้จะไม่มี safe นะครับอันตรายหนึ่งคือมันไม่มี safe พวกท่านหลังจากเล่นเสร็จแล้วเราควรเอาแม็กออกก่อนเลยเพื่อ safe นะครับอย่าคาลูกไว้ในแม็กเป็นอันขาดนะครับผมขอย้ำนะว่าเป็นอันขาดเพราะว่าถ้าเกิดท่านใดคาแก๊สไว้แล้วด้วยเนี่ยแก๊สมันอยู่ได้ประมาณ 3-4 วันนะครับก็ควรเล่นให้หมดแล้วควรเอาแก๊สออกหลังจากเล่นไม่ควรเกิน4วันนะครับ เนาะก็อย่างที่ผมบอกว่า1มันไม่มี safe นะครับมันจะอันตรายตรงที่ว่าถ้าเกิดใครไปหยิบเล่นมีแก๊สอยู่มันไม่เป็นไรครับมันยิงเปล่ามันไม่มีลูกมันจะมีแค่แรงดันแก๊สมันก็ไม่เป็นอันตรายแต่ถ้าเกิดอย่าใส่หูใส่ตาเหมือนกันก็มันมีมาควันแก๊สมาจะไปกัดหน้ากัดตาทำให้ตาท่านบอดได้แต่ถ้าเกิดท่านคาลูกไว้แล้วอัดแก๊สทิ้งไว้ถ้าเกิดใครไปหยิบเล่นแล้วไม่รู้นะครับ โดนข้าวของเสียหายโดนร่างกายเราบาดเจ็บโดนตาบอดแน่นอนนะครับผมเนาะก็เราฝากเตือนแล้วก็ระวังกันด้วยนะครับผมโอเคไหมนะครับท่านใดสนใจนะครับสั่งซื้อที่เพจ บีบีกัน ฉะเชิงเทราและ bkairsoft นะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ